ไล่บรูโน่ โอนาน่า โชว์เหวอ อโมริมว่าไงผีพ่าย สาม เกมติด อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขม แจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่านับวันยิ่งมีแต่ปัญหาสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ล่าสุดฟอร์มบู่ไม่เลิกพ่ายแพ้เป็นนัดที่ สาม ติดต่อกัน หลังบุกไปโดนทีมโซนท้ายตารางอย่างวูฟแฮมตันเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ โดยเกมนี้ผีแดงเหลือผู้เล่น สิบ คนหลังบรูโน่ แฟร์นันด์โดนใบเหลืองที่สองไล่ออกจากสนามไป ซึ่งบรูโน่เป็นนักเตะคนแรกที่ถูกไล่ออก สาม ครั้งใน หนึ่ง ฤดูกาลนับตั้งแต่ปี สองพันเก้า ซึ่งนับตั้งแต่ย้ายมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด บรูโน่ไม่เคยโดนไล่ออกแม้แต่ครั้งเดียว แต่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เพียงฤดูกาลเดียวโดนไล่ออกไปแล้วถึง สาม ครั้ง หลังจากเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่า สุดท้ายก็เป็นมาเทอุส คุนย่าเปิดเตะมุมเข้าประตูไป ก่อนที่วางฮีชานจะมายิงปิดกล่องให้วูฟแฮมตันเอาชนะแมนยูไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ จากความพ่ายแพ้ในศึกฟุตบอล Boxing Day ส่งผลให้ปีศาจแดงร่วงลงมาอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนน และยังเป็นความพ่ายแพ้นัดที่ ห้า รวมทุกรายการของรูเบน อโมริม นับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด หลังจบเกมรูเบน อโมริมให้สัมภาษณ์หลังพาแมนยูแพ้ สาม เกมติดต่อกันว่า มันยากมากๆกับการเล่นด้วยผู้เล่น สิบ คนในลีกนี้ ประตูที่เสียไปก็คล้ายๆเกมกับสเปอร์ แม้จะเหลือผู้เล่นน้อยกว่า เราก็พยายามแล้ว ผมคิดว่าเราใกล้เคียงที่จะตีเสมอมากกว่าที่วูฟจะได้ประตูที่สอง จากนั้นเราก็โดนโต้กลับจนเสียประตูที่สอง เราต้องเดินหน้ากันต่อไป ส่วนประตูแรกที่เราเสียไปผมคิดว่าอองเดโอนาน่าไม่สามารถเข้าหาบอลได้ ใช่ ผมคิดว่ามันเป็นการฟาวล์แน่นอน นอกจากนี้อโมริมพูดถึงสถานการณ์ของมาคัส แรชฟอร์ดหลังไม่มีชื่ออยู่ในทีมเป็นนัดที่สี่ติดต่อกันว่า มันเป็นเหตุผลเดิมเสมอ เราต้องเป็นมืออาชีพคนเดิม ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ตาม ผมต้องแข็งแกร่งขึ้น ผมจะสานต่อความคิดของผมต่อไป จนกว่าจะถึงที่สุด สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของแมนยูไนเต็ดจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ เวลาตีสามตรงตามเวลาประเทศไทย อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้พี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ